สวัสดีเพื่อนๆ FC ของ K-LION ทุกคนครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับสมาชิกใหม่ล่าสุดในตระกูล ATV ของแบรนด์ K-LION เป็นรถสายลุยที่เกิดมาเพื่อตอบโจทย์สำหรับภารกิจของคนใช้งานจริง ที่ไม่ได้มีดีแค่หน้าตา แต่ยังเกิดมาพร้อมความแกร่ง แกร่งที่ว่านี้คือแกร่งทั้งรูปลักษณ์ดีไซน์ภายนอก ฟังก์ชันภายใน รวมถึงการขับขี่ที่พร้อมลุยในทุกสภาพพื้นทาง ไม่ว่าจะเป็นขึ้นเขาลงห้วย ในไร่ในสวน หรือแม้แต่กระทั่งในพื้นที่สมบุกสมบันรถทั่วไปไม่สามารถเข้าถึงได้ รถคันนี้พร้อมที่จะพาคุณลุยในทุกเส้นทาง อีกทั้งจุดเด่นที่เพิ่มเข้ามาครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ที่ให้ขุมพลังที่แรงขึ้น รวมถึงเฉดสีใหม่ทั้ง 4 เฉดสีที่ดูดุดันอย่างมีสไตล์ และในวันนี้ผมก็ไม่ได้มาให้ข้อมูลกับเพื่อนๆเพียงแค่คนเดียวครับ แต่เราได้รับเกียรติจากอาจารย์วสันต์ผู้เชี่ยวชาญทางด้าน ATV ประจำแบรนด์ K-LION ที่ผมพูดชื่อไปเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้จักและคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ขอเรียนเชิญอาจารย์ได้เลยครับผม สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณมือครับ สวัสดีครับผู้ชมครับ
นี่นะครับคืออาจารย์วสันต์ผู้เชี่ยวชาญทางด้าน ATV ประจำแบรนด์ K-LION นะครับผมก็คิดว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยพร้อมแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเตรียมตัวพบกับรถรุ่นใหม่ของแบรนด์ K-LION Built for the Front Line Ranger 265 นี่นะครับคือรูปร่างดีไซน์โฉมลักษณ์ที่ดูดุดันเท่อย่างมีสไตล์ มาในคอนเซปต์ Built for the Front Line แกร่งกว่าที่เคยมี มันไม่ได้เกิดมาเพื่อทุกคน แต่มันเกิดมาเพื่อคนอย่างคุณ เปิดตัวด้วยกันทั้งหมด 4 เฉดสีนะครับ Ranger Red Battle Claw Black Steel Mist Grey และ Desert Storm ครับผม เป็นไงบ้างครับอาจารย์หลังจากที่ได้เห็นโฉมหน้าและลวดลายของรถรุ่นใหม่ของเราแล้ว
เห็นแล้วทึ่งเลยครับ
ใช่ครับเรียกได้ว่าสีเนี่ยสดและสวยมากๆเลยนะครับผมนี่ยังเห็นแค่ภายนอกยังดูสวยขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะพาไปดูรูปลักษณ์ดีไซน์และแรงบันดาลใจในการออกแบบกันครับว่าเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมเท่าที่ผมดูคร่าวๆเนี่ยรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยคล้ายกับรถทหารมากเลยครับอาจารย์
ใช่ อันเนี้ยเขาใช้หลักการของคือ Technical Utility Design ซึ่งเป็นการออกแบบเนี่ยนำเอาหลักการของรถทหาร Military Vehicle และรถทางยุทธวิธี Tactical Vehicle เนี่ยเอามาผสมกัน แต่อย่างว่าแหละมันแข็งเกินไปมันดูว่ารูปทรงไม่ดี อย่างเงี้ยคนไม่ชอบ ดังนั้นเขาจึงมีการเอาแบบชนิดที่เราเรียกว่า utility พลเรือนเนี่ยสวมลงไปทีนี้พอออกมาเนี่ยสวยงามใช้งานได้ดีเลย ไปได้ทุกสภาพเลยครับ
ในเรื่องของ fairing นะครับก็มีการออกแบบมาสวยงามไม่แพ้กันครับ มีการตัดเฉียงในหลายมุมหลายมิติมากๆ แล้วมีการพ่นสีแบบ Dual Layer ด้วยครับอาจารย์
ใช่
การพ่นสีแบบ Dual Layer มันคืออะไรครับ
จริงๆแล้วเนี่ยการออกแบบหลายมิติเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแบบทรงพาราโบลาซึ่งอันนี้มันทำให้เกิดความแข็งแกร่งและสวยงาม พร้อมที่สีที่เคลือบลงไปเนี่ยมันเป็น dual layer เนี่ยสองชั้น ก็คือชั้นแรกเนี่ยมันเป็นสีพื้น primer surface ใช่ไหมครับ ป้องกันสนิม ป้องกันการขีดข่วน และชั้นที่2เนี่ยคือ true color คือสีจริง ยังไม่พอเลย อันนี้มันเคลือบเลยสังเกตดูนะครับ ความเงางามเนี่ยเป็นการเคลือบสีเข้าไป ป้องกันรังสี UV ได้อีกด้วย
หรือใช้ท่ามกลางแสงแดดจัดๆเนี่ยก็จะช่วยป้องกันในเรื่องของ fairing เนี่ยให้มีสีสดตลอดเวลานั่นเองครับ ต่อมาครับอาจารย์มีการติดตั้ง Black Fender ครับหรือคิ้วล้อนั่นเองครับผมในส่วนของคิ้วล้อเนี่ยก็จะช่วยป้องกันในเรื่องของการปะทะของตัวรถกับสิ่งอื่นๆนะครับ
อันนี้มันเป็น ABS หรือที่เราเรียกกันว่า polymer จริงๆแล้วเนี่ยบางรุ่นไม่มีเลยนะ แต่รุ่นที่มันมีเนี่ยมันป้องกันไม่ให้สีเนี่ยถลอกได้ด้วย และแถมป้องกันแรงกระแทกได้ด้วย อันนี้เยี่ยมเลยนะ
ถือว่าดีมากๆเลยครับ นอกจาก Black Fender ที่เป็นคิ้วล้อกับที่พักเท้าแล้วเนี่ยยังมี Metal Guard ด้านหน้าครับอาจารย์ Metal Guard เนี่ยก็จะช่วยป้องกันในเรื่องของเศษดินเศษหินที่ทำลายเครื่องยนต์ของเราจากประสบการณ์จริงนะครับที่ได้ไปออกทริปหรือในแนว adventure มาเนี่ย
ใช่
เวลาที่ล้อเนี่ยตะกุยดินขึ้นมาครับอาจารย์ มันจะทำให้เศษหินเศษดินเนี่ยเข้ามากระแทกที่บริเวณเครื่องยนต์ดังนั้นเนี่ยการที่มี Metal Guard เข้ามาเนี่ยก็จะช่วยป้องกันเรื่องเศษหินเศษดินเข้ามากระแทกบริเวณเครื่องยนต์ทำให้ save เครื่องยนต์ขึ้นมาอีกครับอาจารย์
ใช่เยี่ยมเลยนะ
แต่ก่อนที่จะไปดูกันที่มิติของตัวรถนะครับ อาจารย์ครับ Ranger 265 เนี่ยจัดอยู่ในคลาสไหนครับ
รถตัวนี้เนี่ยอยู่ในคลาสกลางตอนต้น ดังนั้นเนี่ยมันจะมีมิติก็คือความกว้างตัวรถเนี่ย 1,020 มิลลิเมตรความยาวหัวจรดท้ายเนี่ยคือ 1,810 มิลลิเมตรและความสูงเนี่ยจากพื้นเนี่ยนะครับถึง handlebar เนี่ย 1,180 มิลลิเมตรอันนี้ถือว่าคลาสกลางตัวจริงเลย
อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมทราบมานั่นก็คือถ้าใครเนี่ยต้องการเอาไป adventure ขับลุยเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องอุปสรรคบริเวณใต้ท้องรถเลยครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ย ground clearance สูงถึง 25 เซนติเมตรครับอาจารย์
ใช่ลุยน้ำได้สบายเลย
ลุยน้ำได้สบายครับผมจะไปดูกันที่ขนาดน้ำหนักของตัวรถกันครับว่าน้ำหนักของตัวรถเนี่ยจะหนักมากน้อยแค่ไหน แต่เท่าที่ผมสังเกตแล้วเนี่ยคงจะหนักมากแน่ๆเลยครับเพราะด้วยลักษณะของรถที่ดูบึกบึนดูแน่นขนาดนี้ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยตามสเปคเนี่ยไม่หนักเลยนะครับคันนี้มีน้ำหนักแค่รวม 180 กิโลกรัมสำหรับรถเปล่านะครับบางคนอาจจะติด option เนี่ยเป็น 200 กิโลกรัมก็ยังถือว่าไม่หนักแต่บรรทุกนี่นะครับสามารถบรรทุกได้ถึง 250 กิโลกรัมเลยผมว่าคุณ2คนเนี่ยนั่งได้สบายเลย
เรียกได้ว่าบรรทุกน้ำหนักก็หายห่วงครับ เพราะว่านอกจากที่เบาะเนี่ยจะมีขนาดที่กำลังดีแล้ว ช่วงล่างของเราก็ยังแน่นดู firm ด้วยครับผม เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะไปดูอุปกรณ์เสริมหรือฟังก์ชันอื่นๆที่ Ranger 265 ให้มากันครับ เริ่มกันที่ด้านหน้าครับผมกระจังหน้าทรงรังผึ้งพร้อมช่องลม flow ทำให้ถ่ายเทอากาศและระบายความร้อนได้ดีขึ้นครับเหนือขึ้นมาครับจะเป็นไฟหน้าครับผมไฟหน้าในรอบนี้เนี่ยให้มันเป็นแบบ daytime running light ทรงบูมแมลงครับเป็นรูปลักษณ์ดีไซน์ใหม่ที่มีแค่เฉพาะ Ranger 265 เท่านั้นครับผมโดยจะให้มาเป็นโคมซูมโปรเจคเตอร์ครับทำให้เพิ่มระยะการส่องสว่างและระยะไฟเนี่ยเพิ่มมากขึ้นครับ
ใช่ zoom projector เนี่ยปกติแล้วเนี่ยมันจะกระจายไฟให้กว้างออกไปได้ไกลทำให้มองเห็นได้จากระยะไกลอีกด้วย
ไฟหน้าว่าพัฒนาแล้วไฟหลังไม่น้อยหน้าครับก็มีการพัฒนาเช่นเดียวกันเป็นแบบ Dual Stage Lighting นะครับแยกระยะไฟหรี่และไฟเบรกได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับผมต่อไปนะครับคนเราสมัยนี้นะครับใช้อุปกรณ์มือถือหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อยและใช้งานมากเดินทางไปไหนเนี่ยถ้าเกิดแบตโทรศัพท์หมดเปิด GPS ไม่ได้เกิดปัญหาใหญ่เลยครับแต่ถ้าได้ใช้ Ranger 265 คันนี้แล้วเรียกได้ว่าตอบโจทย์ปัญหานี้เลยครับผมเพราะรถคันนี้เนี่ยให้ช่องจ่ายไฟมาตรฐานมาถึง 2 จุดด้วยกันครับทางด้านซ้ายมือของผู้ขับขี่นะครับช่องแรกเนี่ยจะให้มาเป็น USB Type A และทีเด็ดรอบนี้นะครับให้พอร์ต USB Type C มาด้วยครับปัจจุบันนะครับโทรศัพท์เนี่ยพัฒนาไปไกลมากๆรถ ATV ก็ต้องพัฒนาตามไปเช่นเดียวกันครับผม ช่องด้านขวาเนี่ยจะเป็นช่อง DC socket ขนาด 12 โวลต์ในช่องนี้เนี่ยเอาไว้ใช้ทำงานอะไรได้บ้างครับ
ตามปกติแล้วเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ย DC socket เนี่ยเขาจะไว้เสียบที่จุดบุหรี่แต่ในปัจจุบันเนี่ยเขาเลิกใช้ละ ก็เลยมีเช่นอะแดปเตอร์ MP3 หรือแม้แต่กระทั่งพวกสปอตไลท์ที่ใช้ในเวลากลางคืนเนี่ยเราสามารถใช้ส่องสว่างได้โดยที่ว่าเราติดเครื่องรถไว้และใช้ทำการเสียบเนี่ยอันนี้เราช่วยได้เป็นประโยชน์มากเลย
เรียกได้ว่าตอบโจทย์สำหรับคนใช้งานทั่วไปและชาวเกษตรกรนะครับผมต่อไปครับเราจะมาดูกันที่บริเวณแฮนด์บังคับเลี้ยวกันครับชิ้นแรกครับที่เห็นได้โดดเด่นชัดเจนเลยคือแฮนด์การ์ดทรงสปอร์ตครับเป็นจุดเล็กๆที่หลายคนอาจจะมองข้ามแต่จริงๆแล้วสำคัญมากสำคัญที่ว่าสำคัญยังไงครับอาจารย์
จริงๆแล้ว handguard เนี่ยจะมีในรถพวกมอเตอร์ครอสหรือแม้แต่กระทั่งรถวิบากทั่วไปเนี่ยประโยชน์ของมันคือเมื่อเราเข้าป่านะครับหรือไปในที่ทุรกันดารเนี่ยมันก็จะมีกิ่งไม้นะครับหรืออุปสรรคต่างๆเนี่ยมากระแทกนะครับซึ่งอันนี้มันจะช่วยให้มือของเราเนี่ยปลอดภัยมากขึ้นนะครับ
เรียกได้ว่าป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับเราแถมยังเสริมลุคสปอร์ตดุดันต่อมาครับในส่วนของปลอกแฮนด์รอบนี้เนี่ยให้เป็นลวดลายแบบ diamond grip ครับทำให้ยึดจับได้มั่นคงแม้มือเปียกหรือขณะที่เราใส่ถุงมืออยู่นั่นเองเพราะว่าใช้วัสดุชนิดพิเศษนะครับในการผลิตขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งก็คือลดแรงสั่นสะเทือนจากการขับขี่บนพื้นขรุขระเข้าสู่ฝ่ามือโดยตรงครับอาจารย์ต่อไปนะครับเป็นก้านกระจก twin spoke ครับที่มีการรับกับเส้นแนวตัวรถเนี่ยทำให้เสริมลุคสปอร์ตดุดันเท่ไปอีกแนวหนึ่งด้วยครับต่อไปนะครับเราจะมาเริ่มกันที่ถังน้ำมันเลยถังน้ำมันในรุ่นนี้เนี่ยใช้วัสดุที่เป็นโลหะสามารถจุน้ำมันได้ถึง5ลิตรว่าแต่ทำไมเราถึงต้องใช้วัสดุที่เป็นโลหะในการทำถังน้ำมันครับ
แต่จริงๆรุ่นนี้แข็งแรงทนทานโดยใช้โลหะเนี่ยทำการขึ้นรูปเชื่อมประสานและก็ชุบกัลวาไนซ์ด้วยอันนี้ช่วยกันสนิมได้ด้วยนะครับและทนแรงดันได้ดีครับ
เรียกได้ว่าไม่บวมไม่กรอบเหมือนพลาสติกแถมใช้งานกลางแจ้งหรือในสวนเนี่ยก็สบายใจได้เลยครับอีกจุดหนึ่งที่สวยงามไม่แพ้กันครับนั่นคือฝาถังน้ำมันนั่นเองครับเป็นแบบอลูมิเนียม CNC เคลือบผิวสีดำด้าน ออกแบบร่องกริปให้มีขนาดใหญ่ จับถนัดมือ
และที่สำคัญที่มันเป็น CNC เนี่ยเวลาทำมามันได้มาตรฐานเกลียวเนี่ยคมรวมไปถึงนะครับมีการชุบเคลือบอโนไดซ์เนี่ยทำให้สวยงามนะครับและทนต่อสนิมด้วยครับ
เรียกได้ว่าเป็นจุดเล็กๆนะครับที่หลายคนเนี่ยอาจจะมองข้ามได้แต่สำคัญมากเลยครับผม อาจารย์ครับ อาจารย์เคยเดินทางไกลด้วยรถ ATV ไหมครับ
บ่อยมากเลยแต่ที่เจอปัญหาก็คือมันเจ็บสะโพก
อาจารย์จะหมดปัญหานั้นเลยครับ ถ้าได้นั่ง Ranger 265 เพราะด้วยวัสดุตัวเบาะเนี่ยที่ทำแบบ outdoor grade หนานุ่มนั่งสบายรองรับกับสรีระอีกอย่างหนึ่งคือมีพนักพิงมาให้ด้วยครับอาจารย์ที่เป็นลักษณะทรง ergonomic support รองรับผู้นั่งได้อย่างดีเยี่ยมครับผม อาจารย์สังเกตไหมครับว่ารอบนี้เนี่ยหน้าจอเรือนไมล์ของเราสวยมากๆครับผม เพราะเป็นการแสดงผลแบบ TFT Digital Display สีเต็มระบบ บอกค่าความเร็ว รอบเครื่อง ระดับน้ำมัน และตำแหน่งเกียร์ได้อย่างชัดเจนแม้ใช้งานในกลางแจ้ง อีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อเสริมลุคดูทันสมัยและดูเท่ขึ้นไปอีก สังเกตไหมครับว่ารอบนี้หน้าจอเรือไมล์ของเรามีอะไรแปลกตาไปบ้าง
ที่ขวามือบนสุดเนี่ยมันจะเป็นตัวบอกเกี่ยวกับมาตรวัดของแบตเตอรี่ ถ้าแบตเตอรี่เนี่ยมีกระแสไฟต่ำกว่า 11.9 หรือ 12.0 เนี่ยอันนี้เราจะได้รู้ว่าต้องเอาแบตเตอรี่ไปชาร์จก่อนไม่ต้องมาทำการสตาร์ทให้เสียเวลา ต่อมาก็คืออันล่างสุดเลยซ้ายมือจะเป็นปุ่มไฟสวิตช์ฉุกเฉินซึ่งเนี้ยเมื่อเราเอารถออกไปเนี่ยถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินหรือว่าแม้กระทั่งเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเนี่ยเราสามารถเอารถจอดข้างทางได้แล้วก็เปิดไฟอันนี้พอเปิดเสร็จปั๊บไฟเลี้ยว4ดวงจะติดพร้อมกันหมดเนี่ยอันนี้ช่วยเสริมความปลอดภัยได้มากอีกด้วยครับ
เรียกได้ว่าให้ออปชันเสริมความปลอดภัยมาอย่างแน่นเลยครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะไปดูตะแกรงหน้าหลังกันนะครับ ว่ามีดีไซน์ลักษณะเป็นอย่างไรบ้าง มาครับมาดูกันที่ตะแกรงหน้าหลังนะครับ ในรุ่นนี้เนี่ยให้เป็นแบบทรง Utility Rack ใช้วัสดุที่แข็งแรงทนทานดีไซน์ modular อีกทั้งนะครับยังให้รูยึดมาหลายจุดมากเลยครับผมสามารถยึดได้ทั้งกล่องลังพลาสติก หรือแม้แต่ถังน้ำมันก็ตาม ในรุ่นนี้เนี่ยรองรับน้ำหนักได้มากถึงฝั่งละ 10 กิโลกรัมเลยครับแต่ว่าไอ้แผ่นดำๆเนี่ยคืออะไรครับอาจารย์
จริงๆแล้วอันนี้มันคือการครอบทับโพลิเมอร์บางรุ่นไม่มีนะครับการที่มันครอบทับเนี่ยมันมีประโยชน์2อย่างคือ1ป้องกันการกระแทก2คือป้องกันการลื่นไถลอันนี้ถือว่าได้ประโยชน์มากในการใช้งานเลย
ถือว่าดีมากๆเลยครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะไปดูกันที่การลากจูงน้ำหนักด้วยหัวบอลกันครับผม และนี่ครับคือหัวบอลลากจูงมาตรฐานขนาด 2 นิ้ว เราสามารถนำมาใช้ลากเทรลเลอร์ กระบะพ่วง หรือแม้แต่กระทั่งเครื่องตัดหญ้าในสวนได้จริงครับ ให้มาพร้อมแผ่นเหล็กยึดแข็งแรง รองรับน้ำหนักลากจูงได้มากถึง 350 กิโลกรัม อาจารย์มีคำแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ในการลากจูงไหมครับ
จริงๆแล้วน้ำหนัก 350 กิโลกรัมที่เรากล่าวมาเนี่ยเราสามารถลากทางเรียบทั่วไปเนี่ยได้อย่างสบายๆแต่ถ้าหากว่าเราต้องขึ้นเนินลาดชันไม่ว่าจะกี่องศาก็ตามเราควรลดน้ำหนักลงเนี่ยประมาณ 15% เป็นอย่างน้อยและถ้าลดได้มากกว่านั้นเนี่ยมันก็จะทำให้การถนอมเครื่องยนต์เนี่ยได้มากขึ้นทำให้รถของเราเนี่ยมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น
เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะไปดูอุปกรณ์ในช่วงล่างอีกหนึ่งอย่างนะครับนั่นก็คือท่อไอเสียว่ามีลักษณะเป็นยังไงครับและนี่นะครับก็คือท่อไอเสียของรถรุ่น Ranger 265 มีลักษณะที่เป็นทรงรีปลายงุ้ม เคลือบดำแถมยังให้ฝาท้ายที่เป็นสแตนเลสเสริมลูกดุดัน พร้อมกับระบายความร้อนได้ดีขึ้น
ใช่ครับ
การที่มีลักษณะที่เป็นปลายงุ้มเนี่ยจะช่วยในการไล่ไอเสียให้ลื่นขึ้น แถมเสียงยังนุ่มไม่หนวกหู จะเป็นยังไงลองไปฟังกันดูครับ แล้วมาถึงจุดสำคัญหนึ่งอย่างของรถรุ่น Ranger 265 กันนะครับ ก็คือ Snorkel Extension Tube ซึ่งจะอยู่ทางด้านบริเวณซ้ายมือของเครื่องนะครับ การที่มี Snorkel เนี่ยจะช่วยยกระดับการรับอากาศของเครื่องยนต์ทำให้สามารถลุยน้ำได้ลึกถึง 650 มิลลิเมตรอาจารย์ช่วยอธิบายระบบการทำงานของ Snorkel ให้ฟังได้ไหมครับ
ตามปกติแล้วนะครับ snorkel เนี่ยนะครับมันก็จะอยู่ที่ชุด CVT นะครับมันก็จะมีทางเข้าและทางออกเนี่ยถ้า snorkel เตี้ยเนี่ยน้ำอาจจะเข้าได้นะครับเครื่องยนต์เสียหาย แต่ถ้า snorkel สูงเนี่ยนะครับเวลาที่เราขับผ่านไปเมื่อน้ำเข้าไม่ได้เนี่ยไม่เกิดแรงเสียดทานเนี่ยรถก็สามารถฝ่าอุปสรรคเนี่ยหรือทางทุรกันดารนั้นได้อย่างง่ายดาย
ดีไซน์ภายนอกนะครับก็จัดอุปกรณ์ให้มาอย่างเต็มที่ใต้ท้องรถเราก็ไม่ลืมที่จะจัดอุปกรณ์ป้องกันมาให้อีกหนึ่งอย่างนะครับนั่นคือ Impact Guard นั่นเองอยู่บริเวณใต้ท้องรถด้านหน้านะครับจะช่วยป้องกันไม่ว่าจะเป็นเศษหินดินทรายหรือรากไม้นะครับที่จะเข้ามาทำลายระบบเครื่องยนต์นะครับผมนอกจากที่จะเป็นภายนอกที่ดูสวยงามแล้ว ระบบภายในก็จัดเต็มไม่แพ้กันครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่ระบบเครื่องยนต์กันเลยครับในรุ่น Ranger 265 นะครับให้ขุมพลัง Loncin สูบตั้ง 1 สูบ 4 จังหวะ 2 วาล์วใช้โครงสร้างเดียวกับแพลตฟอร์ม 250cc ของโรงงาน OEM ปรับจูนเพื่อเน้นเรื่องกำลังแรงบิดในรอบต่ำ เหมาะกับการลุยงานหนัก พร้อมผ่านการทดสอบ dyno ที่ล้อ ยืนยันสมรรถนะเทียบเท่ากับ ATV Class 238cc เลยครับ จุดเด่นของเครื่องรุ่นนี้นะครับ เป็น Vertical Engine เป็นเครื่องเกรด OEM จาก Loncin มีการพัฒนาปรับจูน character ของเครื่องยนต์บล็อกนี้เนี่ยให้มีแรงบิดที่สูงในรอบต่ำให้พละกำลังที่ทันใจออกตัวได้ดี เหมาะกับการลากจูงหรือขับขึ้นในทางชัน ไม่ใช่รถที่เน้นในเรื่องของความเร็วเป็นหลักครับ นอกจากนี้นะครับในส่วนของระบบเครื่องยนต์เนี่ยยังมีการติดตั้ง balancer มาด้วย ซึ่งมันมีลักษณะและทำหน้าที่ยังไงบ้างครับ
เพลา balancer เนี่ยครับก็คือเพลาถ่วงสมดุลนั่นเองนะครับ อันนี้นะครับช่วยให้ลดแรงสั่นสะเทือนจากการทำงานของลูกสูบเพลาข้อเหวี่ยงภายในเครื่องยนต์ช่วยให้เครื่องยนต์เนี่ยเดินเรียบขึ้น ลดอาการสั่นสะเทือนจากเครื่องยนต์ที่จะส่งถึงผู้ขี่รวมถึงเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่อีกด้วย
เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะไปดูระบบส่งกำลังและระบบขับเคลื่อนกันครับว่าเป็นในลักษณะใด รถรุ่นนี้เนี่ยใช้ระบบส่งกำลังเป็นแบบเกียร์ออโต้ CVT พร้อมเกียร์ถอยหลังสำหรับชุดขับเคลื่อน CVT นะครับในรอบนี้เนี่ยปรับปรุงมาใหม่พร้อมชามคลัตช์ขนาดใหญ่พิเศษ เพื่อเพิ่มพื้นที่สัมผัสและลดความร้อนสะสมในระบบ นอกจากนี้ยังส่งกำลังได้เต็มประสิทธิภาพ แม้ใช้งานลากจูงหรือขึ้นในทางลาดชันก็ตาม มาพร้อมกับสายพาน CVT VS Belt จาก Bendo ประเทศญี่ปุ่น ช่วยให้การถ่ายทอดกำลังต่อเนื่องไร้อาการลื่นหรือสะดุดแม้ใช้งานหนักครับ ซึ่งระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงของรถรุ่นนี้นะครับเป็นแบบคาร์บูเรเตอร์ช่วยให้เครื่องยนต์รับอากาศและน้ำมันได้มากขึ้น แรงบิดในรอบต้นยังคงมาเร็วครับ ทาง K-LION นะครับมีการปรับปรุงระบบจุดระเบิดใหม่ เลือกใช้คอยล์ที่มีกำลังสูง ให้แรงดันไฟฟ้าที่เสถียรและแรงกว่ารุ่นเดิม นอกจากนี้การจุดระเบิดยังแม่นยำ พร้อมทำงานร่วมกับหัวเทียนอิริเดียม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเผาไหม้ เสริมกำลังเครื่องให้ตอบสนองได้ทันใจในทุกย่านรอบครับ คนเนี่ยอาจจะกังวลว่าเครื่องยนต์ที่ให้พลังงานมากขนาดนี้เนี่ยอาจจะต้องร้อนมากแน่ๆเลย แต่หมดปัญหาได้เลยครับ เพราะว่าในรุ่นนี้เนี่ยให้ระบบระบายความร้อนแบบ oil cooler ครับ ซึ่งทำมาจากอลูมิเนียมหล่อทั้งชิ้นแล้ว ทางโรงงานยังติดตั้งหม้อออยล์ขนาดใหญ่มาด้วย ที่ช่วยลดอุณหภูมิของน้ำมันเครื่องได้อย่างมีประสิทธิภาพ น้ำมันเครื่องนะครับจะถูกส่งมาหมุนเวียนผ่านหม้อออยล์อลูมิเนียมเพื่อระบายความร้อนก่อนที่จะถูกส่งกลับไปยังเครื่องยนต์ครับโดยมีการออกแบบให้วางในตำแหน่งด้านหน้ารถเพื่อรับลมตรงขณะขับขี่และพัดลมไฟฟ้าด้านหลังหม้อออยล์ที่จะทำงานอัตโนมัติเมื่ออุณหภูมิถึงประมาณ 45 องศาเซลเซียสเพื่อเร่งการระบายความร้อนให้ทันกับการใช้งานที่ต่อเนื่องครับ รถรุ่นนี้เนี่ยเป็นระบบขับเคลื่อนแบบ 2 ล้อ ใช้โซ่มาตรฐานเบอร์ 530 ในการส่งกำลังที่สามารถทนแรงบิดได้สูง อีกทั้งยังมีการติดตั้งการ์ดครอบโซ่ด้านบนครับเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานมาอีกด้วย เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะไปดูถึงระบบโครงสร้างตัวถังกันครับว่าสร้างมาจากอะไร โครงสร้างตัวถังนะครับเป็นแบบเหล็กเคลือบกันสนิมแบบ powder coat ครับ powder coat คืออะไรครับอาจารย์
Powder Coat เป็นกรรมวิธีหนึ่งที่ใช้สีฝุ่นเนี่ยเคลือบไปบนโลหะ หลังจากนั้นแล้วก็ไปอบที่อุณหภูมิสูง
นอกจากนี้นะครับยังมีการวางองศาเฟรมและจุดรับโช้คเนี่ยแบบรถออฟโรดจริงๆ เพื่อลดน้ำหนักในการถ่ายจากสู่เบาะเนี่ยขณะขับขี่บนทางขรุขระด้วยครับอาจารย์ เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะไปดูระบบรองรับการสั่นสะเทือนของรถรุ่นนี้กันครับ ระบบรองรับแรงสั่นสะเทือนนะครับเป็นแบบโช้คอัพ decoy สปริงน้ำมันที่บริเวณด้านหน้าและด้านหลังครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่บริเวณด้านหน้ากันครับ ด้านหน้าเนี่ยจะทำงานควบคู่ไปกับระบบรองรับแรงสั่นสะเทือนปีกนกคู่บนล่างครับที่ใช้ความแข็งแรงทนทานทำให้ล้อเนี่ยสัมผัสพื้นได้อย่างเต็มที่อีกทั้งนะครับบริเวณปีกนกคู่เนี่ยยังมีการติดตั้งจุดอัดจระบีมาให้ด้วย ซึ่งมันจะมีประโยชน์ยังไงครับอาจารย์
การที่มันมีจุดอัดจระบีหรือ fitting เนี่ยมันจะเข้าไปหล่อลื่นทำให้ระบบการทำงานเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงและอายุการใช้งานที่ยาวนานอีกด้วย
อีกทั้งเพื่อนๆนะครับยังสามารถ service เองได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าเห็นได้จากภายนอกนั่นเอง ด้านหลังนะครับจะเป็นระบบรองรับการสั่นสะเทือนแบบ swing arm ครับทำงานควบคู่ไปกับโช้คอัพเดี่ยวหรือ monoshock ซึ่งมันจะมีข้อดียังไงครับอาจารย์
Monoshock เป็นระบบที่พัฒนาต่อยอดมาจากรถจักรยานยนต์มอเตอร์ครอสมีทั้งการบรรทุกที่ดี รองรับน้ำหนัก แรง rebound recoil อันนี้รองรับได้หมดเลย และยังแถมใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วย
ต่อไปนะครับเราจะไปดูจุดหนึ่งนะครับที่สำคัญต่อการขับขี่นั่นคือระบบเบรกนั่นเองครับระบบเบรกของรถรุ่นนี้นะครับจะใช้เป็นไฮดรอลิกดิสเบรกแบบคู่หน้าและหลังเดี่ยวครับมีการใช้ก้านเบรกแยกซ้ายขวาอย่างชัดเจน เดี๋ยวเรามาดูกันที่ระบบล้อหน้ากันครับล้อหน้าเนี่ยจะมีการใช้คาลิเปอร์สีดำนะครับที่ให้ดีไซน์ดุดันแข็งแรงตอบสนองแรงเบรกได้ดี บริเวณด้านหลังนะครับจะใช้เป็นคาลิเปอร์นะครับไซส์ใหญ่พิเศษสีเงินนะครับซึ่งจะช่วยตอบสนองแรงเบรกได้ดี อีกทั้งนะครับยังขับในทางลาดชันเนี่ยหายห่วงเลยครับผม และมีการติดตั้งจานดิสเบรกมาให้ด้วย ซึ่งจะช่วยในเรื่องของอะไรบ้างครับ
จานดิสเบรกหน้าที่ของมันหลักๆ ก็คืออันดับแรกเลยทำให้เกิดความฝืดระหว่างผ้าเบรกกับจานเบรกทำให้การหยุดเนี่ยแม่นยำและมีประสิทธิภาพ ต่อมาคือระบายความร้อนเพราะจะมีรูเนี่ยรอบตัวทำให้ความร้อนเนี่ยลดลงผ้าเบรกจึงทำงานได้อย่างดีขึ้น และที่สำคัญที่สุดถ้าคาลิปเปอร์ของจานดิสเบรกมีขนาดใหญ่ก็จะทำให้การเบรกเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงสุด
ยังมีอีก 2 จุดนะครับของรถรุ่นนี้เนี่ยที่มีการอัปเกรดขึ้นมา นั่นก็คือล้อและยางนั่นเองครับล้อแม็กของรถรุ่นนี้นะครับเป็นแบบออฟโรดขนาด 10 นิ้วครับทำจากอลูมิเนียมลาย X-Star ขนาดใหญ่ พร้อมกับการตัดขอบแบบ Machine Face ซึ่งชุดยางของรถรุ่นนี้นะครับเป็นชุดยาง all terrain จากจุนไค JK693 มีการจัดดอกยางแบบทรงวีลายเฉียงบล็อกลายยางแบบ Aggressive Shoulder Knobs ช่วยในการเพิ่มแรงตะกุยด้านข้าง การจัดเรียงทรงดอกยางแบบ Tread Box Arrangement เนี่ยช่วยในเรื่องอะไรบ้างครับอาจารย์
ยางชนิดนี้เป็นยางแบบดอกลายขวางทั้งหมด นอกเหนือจากการตะกุยไปในที่ต่างๆเนี่ยมีการใช้งานที่มีประสิทธิภาพสูงแล้ว ยังสามารถที่จะลดเสียงกวนในขณะขับ
ซึ่งขนาดยางนะครับบริเวณยางหน้าเนี่ยจะมีขนาด 23คูณ7-10 ยางหลังนะครับ 22คูณ10-10 ครับผมมาถึงจุดไฮไลท์กันแล้วครับที่ทุกคนเนี่ยน่าจะอยากทราบกันแล้วเรื่องราคาเปิดตัวครับ Ranger 265 นะครับราคาเปิดตัวอยู่ที่ 83,900 บาทเท่านั้นเองครับผมราคาดีมากๆเลยนอกจากจะราคาดีแล้ว warranty จาก Official K-LION อย่างดีเช่นเดียวกันครับโดยจะรับประกันระบบเครื่องนะครับ1ปีเต็มระบบรอบคันเนี่ย3เดือนครับ หลังจากที่ได้ฟังราคาดีไซน์ภายนอกรวมถึงจุดต่างๆของรถรุ่นนี้แล้วเนี่ยอาจารย์รู้สึกยังไงบ้างครับ
ทั้งข้อมูลต่างๆ ทั้งเครื่องยนต์สำหรับผมวันนี้ผ่านเลย
สำหรับผมก็ผ่านมากๆเช่นเดียวกันครับและนี่นะครับก็คือข้อมูลทั้งหมดของ Ranger 265 นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบและสนใจสั่งซื้อสำหรับวันนี้ผมและอาจารย์วสันต์ผู้เชี่ยวชาญทางด้าน ATV ประจำ K-LION ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ